ค่ะสำหรับคุณแม่ที่มีอายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์ขึ้นไปแล้วมีอาการหนึ่งในสามอาการนี้ให้รีบมาโรงพยาบาลเพราะว่าปากมดลูกอาจจะเปิดแล้วมีอะไรบ้างก่อนจะไปฟังคำตอบนะคะกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้วันกุ้งแล้วมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะคือเจ็บครรภ์ถี่นะคะถี่ขนาดไหนที่จะทำให้ปากมดลูกเปิดก็คือให้เจ็บถี่น้อยกว่าห้านาทีแล้วจับยังไงนะคะก็จับให้คุณแม่นะคะเอาพอล็อกท้องเริ่มปั้นแข็งใช่ไหมคะเขาเรียกปั้นแข็งให้คุณแม่เอามือไปวางไว้บนหน้าท้องนะคะแล้วก็จับเวลาเลยตั้งแต่ที่เราเริ่มปั้นแข็งนะคะไป อ่าพอหายปุ๊บแล้วก็เจ็บใหม่นะคะ นับเวลานะคะจากที่เราเจ็บครั้งแรกไปเจ็บครั้งที่สองห่างน้อยกว่าห้านาทีนะคะแล้วก็เจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆในช่วงที่เจ็บนะคะจะเจ็บถี่นานประมาณสามสิบวินาทีจนถึงหนึ่งนาทีนะคะทีนี้ถ้าเกิดคนที่แบบจะเบ่งคลอดเลยเนี่ยมันจะเจ็บถี่มากนะคะทุกสองนาทีเลยแล้วก็จะเจ็บนานเกือบเต็มนาทีทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่เจ็บห่างๆอยู่แบบเออครึ่งชั่วโมงเจ็บมาทีนึงหรือหนึ่งชั่วโมงเจ็บมาทีนึงเนี่ยอันนี้เขาเรียกเจ็บเตือนนะคะ อย่างที่สองก็คือมีมูกเลือดปนนะคะถ้ามีมูกเลือดปนออกมานะคะอันนี้ปากมดลูกน่าจะเปิดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเหมือนเป็นตกขาวอยู่อะไรเงี้ยเป็นเมือกใสๆอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่นะคะเป็นตกขาวเนาะมันจะติดกางเกงในอันนี้คือเตือนนะคะไม่ใช่จะคลอดถ้าจะคลอดเนี่ยจะต้องมีมูกปนเลือดนะคะ อย่างที่สามอันนี้สำคัญเลยนะคะก็คือมีน้ำเดินคำว่าน้ำเดินก็คือมันจะไหลออกเรื่อยๆนะคะเหมือนคุณแม่เยี่ยวรดกางเกงเลยค่ะพอเรายิ่งขยับตัวจะยิ่งไหลออกแต่ถ้าเป็นตกขาวนะคะมันจะเป็นวงๆเท่ากับเหรียญสิบบาทแค่นั้นนะคะแต่ถ้าน้ำเดินขยับนิดนึงก็ไหลไหลอันนี้ให้คุณแม่ใส่ผ้าอนามัยไว้นะคะถ้ายังไหลแบบชุ่มผ้าอนามัยเนี่ยแสดงว่าเป็นน้ำเดินถึงแม้ว่าเราจะไม่เจ็บครรภ์หรือว่าจะเจ็บครรภ์ก็ต้องมานะคะถ้ามีน้ำเดินนะคะทีนี้ถ้าคุณแม่มีอาการหนึ่งในสามอาการที่พูดไปนี้นะคะก็ให้รีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณแม่มีหนึ่งในสามอาการนี้แล้วอยู่บ้านคนเดียวไม่สามารถมาได้นะคะให้คุณแม่โทรหนึ่งหกหกเก้าได้เลยนะคะเพราะสามารถโทรได้ค่ะหนึ่งหกหกเก้าถ้าเจ็บครรภ์สามารถโทรได้นะคะไม่เสียเงินค่ะ